สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอสินค้านะคะ สินค้าชิ้นนี้นะคะ จะเป็นดอกลำโพง สิบ นิ้วรุ่น พี เอ หนึ่งศูนย์หนึ่งสอง จะมีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมด สอง แบบ จะมี หนึ่ง ดอกและ สอง ดอก ตัวนี้นะคะ หน้าดอกจะเป็นหน้านูนหน้าดอกสามารถกันน้ำได้ ดีไซน์สุดล้ำสมัยเงาวับเลยนะคะจำนวนวัตต์จะอยู่ที่ สี่ร้อย วัตต์กำลังขับ สามร้อยถึงหกร้อย วัตต์ ค่าโอห์ม แปด โอห์ม ความเร็ว เก้าสิบสี่ เดซิเบล ส่วนขนาดของสินค้านะคะ หน้าดอกจะกว้างอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร สูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร ส่วนขนาดของแม่เหล็กนะคะ จะกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร หนาอยู่ที่ ยี่สิบ มิลลิเมตร โครงเหล็กของเขาจะปั๊มสีดำแข็งแรงทนทานระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เดี๋ยวทางร้านจะทดสอบให้ลูกค้าได้รับชมค่ะ เนื้อเสียงกระชับเบสแน่นๆ เสียงไม่แตกไม่ขาดเลยนะคะ สามารถใช้ในบ้านและในรถได้เลย สินค้าทางร้านมีการรับประกันทุกตัว หากลูกค้ามีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามได้เลย และลูกค้ากดติดตามทางร้านไว้นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดโปรโมชั่นดีๆในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ